สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล บอกถึงกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกล นายอนุทินบอกว่าเรื่องยุบพรรคการเมืองไม่มีนักการเมืองคนไหนเห็นชอบเห็นด้วยและดีใจ ในฐานะพรรคการเมืองด้วยกันต้องให้กำลังใจสมาชิกพรรคก้าวไกลส่วนเรื่องทางกฎหมายมีกระบวนการและขั้นตอนอยู่ ส่วนกังวลกระแสรีเซ็ตพรรคการเมืองจะลามมาถึงพรรคภูมิใจไทยด้วยหรือไม่นายอนุทินบอกว่าไม่ใช่โดมิโนการจะยุบพรรคการเมืองได้พรรคการเมืองนั้นๆต้องกระทำในสิ่งที่ผิดระเบียบขั้นตอนผิดรัฐธรรมนูญ นายอนุทินบอกว่าหากไปถามคนของพรรคนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ผิดจึงต้องมีกกต.และศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปตามกฎหมายส่วนพรรคภูมิใจไทยยอมรับและเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมถ้าศาลบอกว่าผิดก็ต้องผิดหากมีเรื่องใดสงสัยก็ชี้แจงไปถ้าชี้แจงได้ก็ไม่ผิดชี้แจงไม่ได้ก็ผิด ส่วนพรรคภูมิใจไทยเตรียมตัวในเรื่องนี้อย่างไรหากจะต้องมีการชี้แจงเรื่องยุบพรรคนายอนุทินบอกว่ามีคนไปยื่นร้องให้ยุบพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมาและเราไม่ได้ประมาทมีนายสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยรวมถึงนายคารมพลพรกลางที่คอยดูอยู่เราต้องเตรียมสำนวนเพื่อชี้แจงและไปแก้ต่างตามขั้นตอนการพิจารณา ส่วนพรรคภูมิใจไทยได้เตรียมพรรคสำรองไว้หรือไม่นายอนุทินบอกว่ายังไม่คิดไปไกลถึงขนาดนั้น ส่วนการยุบพรรคในปัจจุบันควรพิจารณาเป็นตัวบุคคลหรือเฉพาะกรรมการบริหารพรรคนายอนุทินบอกว่าถามตอนนี้ช้าไปแล้วเพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ส่วนมองกระแสที่ระบุว่าการยุบพรรคก้าวไกลยิ่งยุบยิ่งโต นายอนุทินบอกว่าเดี๋ยวหาว่านิสัยไม่ดีแต่ไม่เคยยุ่งเรื่องของคนอื่นยุ่งแต่เรื่องของตัวเองก็แย่อยู่แล้วไม่มีเวลาไปแคร์คนอื่นจึงได้แต่ส่งกำลังใจให้ ส่วนหากยุบพรรคก้าวไกลจริงจะเกิดกระบวนการสสไหลเข้ามาอยู่พรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายอนุทินบอกว่ารอให้ถึงวันนั้นก่อนพูดไปก่อนไม่เกิดประโยชน์อะไรและจะเป็นการก้าวล่วงอำนาจศาลด้วย ส่วนพรรคภูมิใจไทยพร้อมรับสสก้าวไกลที่จะเข้ามาอยู่ด้วยหรือไม่นายอนุทินบอกว่าอย่าให้มีฟีลนั้นส่วนที่ถามว่ามองอย่างไรที่เมื่อเกิดกรณีแบบนี้สสถึงอยากมาอยู่กับพรรคภูมิใจไทยก็เพราะภูมิใจไทยเป็นพรรคขนาดกลางไปที่อื่นอาจมีคนเยอะอยู่แล้วแต่คิดว่าคงเฉลี่ยกันไป นายอนุทินบอกว่าครั้งที่แล้วที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบก็ไม่ได้มาพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวและมาไม่กี่คนโดยที่เรารักษาระบบในสภาไว้ทั้งนี้พรรคภูมิใจไทยอบอุ่นเอาใจใส่พาไปกินลาบชอบกินลาบชอบกินเนื้อย่างให้มาพรรคภูมิใจไทย ส่วน 71 เสียงของพรรคภูมิใจไทยพอจะประคองรัฐบาลได้หรือไม่นายอนุทินบอกว่า 51 เสียงประคองรอดมา 4 ปีแล้ว